สวัสดีครับ วันนี้มีอัปเดตรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honor นะครับ ก็คือ Honor X6 นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยเป็น Entry Level ที่เป็นรุ่นระดับเริ่มต้นของ Honor นะครับ ก็เรียงตามระดับเลยก็คือ X6 X เจ็ด X แปด แล้วก็ X เก้า นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในไทยเองก็ขายทั้ง X เจ็ด แปด เก้า ไปแล้วนะครับ ก็เหลือ X หก ที่จะเตรียมเปิดตัวพร้อมกับ Honor เจ็ดสิบห้า จี นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงมากนักนะครับ แต่เน้นเรื่องของดีไซน์เป็นหลักรวมถึงความบางตัวเครื่องที่น่าจะบางมากๆนะครับ อย่างในภาพเลยที่เห็น มาดูดีกว่านะครับว่าจุดขายเขามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกก็คือกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ใช้ ISOCELL เจ เอ็น วัน ซึ่งเป็นรหัสเดียวกับมือถือจีนหลายๆรุ่นที่ใช้รหัสนี้นะครับ อย่างที่สองคือแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ภายใต้บอดี้ที่บางเฉียบนะ มาพร้อมกับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ Magic ยู ไอ หกจุดหนึ่ง บน Android สิบสอง นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะบางเฉียบนะครับ แล้วก็อ่า sleek เนาะ and slim ซึ่งจะเหมือนกับ Honor X แปด ที่ตัวจริงเนี่ยผมว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ถือว่าบางด้วย มีให้เลือก สอง สี สาม สีหลักๆนะครับ สีแรกคือ Titanium Silver เนาะ มี Ocean Blue แล้วก็ Midnight Black นะครับ ซึ่งผิวฝาหลังเนี่ยน่าจะเป็นผิวแบบเงา โดยเฉพาะสีดำนะครับ ก็เป็นดำเงาเลยนะ ส่วนกล้องอย่างที่เห็นครับ คือกล้องมากับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อม Depth Sensor กับ Macro เนาะ แล้วก็แบต ห้าพัน นะครับ ตัวนี้เหมือนจะไม่มีชาร์จเร็วเนาะ ก็เป็นชาร์จ สิบ วัตต์ธรรมดานะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี ได้สูงสุดที่หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ส่วน ซี พี ยู ใช้ MediaTek Helio A ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกรหัส แต่ในสเปคเขาจะมีบอกเนาะ โดยหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นจออ่า ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus มีติ่งกล้องหน้าที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ สามารถสแกนนิ้วปลดล็อกได้จากด้านข้าง อันนี้ก็สะดวกดีนะ ส่วนเรื่องของ ยู ไอ เรื่องของ Interface แล้วก็ลูกเล่นต่างๆ ก็จะเหมือนกับ Honor X เจ็ด X แปด X เก้า นะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันนะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับสำหรับอ่า Honor X หก นะครับ ก็รองรับ Honor Share ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการเปิดตัวพวกแท็บเล็ต แล็ปท็อปอะไรต่างๆ มาก็จะมีการใช้งานเป็นใน Ecosystem เดียวกันนะครับ ก็จะคล้ายกับอีกค่ายหนึ่งเนาะ ภาพรวมก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากนักนะครับ อ่า โอเค มาดูเรื่องของสเปคต่างๆ ในละเอียดนะครับ ก็อ่าบาง แปดจุดเจ็ดห้า มิลถือว่าค่อนข้างบางนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม จอ หกจุดห้า นะครับ เอช ดี Plus อ่า อย่างที่บอกคือชิปประมวลผลใช้ Helio จี ยี่สิบห้า นะครับ แน่นอนมันเป็นชิประดับเริ่มต้นดังนั้นเนี่ย เรื่องของการเล่นเกมอะไรต่างๆที่ใช้กราฟิกเยอะก็ต้องทำใจนิดหนึ่งเนาะ แรมมากับแรม สี่ กิกนะครับ กล้อง ห้าสิบ บวกสอง บวกสอง แล้วก็บันทึกได้ที่ Full เอช ดี Plus สำหรับวิดีโอ รองรับ สี่จี นะครับ การเชื่อมต่อก็ครบครันตามพื้นฐานนะ แล้วถามว่ามีประเทศไหนขายบ้างนะครับ คำตอบก็คืออย่างเมียนมาเนี่ยเขาก็ขึ้น teaser แล้วเนาะว่าเขาจะขายในประเทศเขานะครับ แต่ยังไม่เปิดตัว น่าจะเปิดพร้อมๆกับเราอะนะครับ แล้วก็มีอ่าลาวนะครับที่เขาลง teaser แล้วเหมือนกันว่าจะนำเข้ามานะครับ ทั้ง X หก แล้วก็ Honor เจ็ดสิบ เนาะน่าจะเปิดตัวพร้อมกันเช่นกันนะครับ ส่วนประเทศไทยนะครับลง Honor เจ็ดสิบ แล้วแต่ยังไม่ลง X หก เนาะแต่ในหมายเชิญมีบอกนะครับว่าจะเปิดตัวนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยน่าจะประกาศราคาพร้อมกันในงานก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พร้อมกับ Honor Band หก เนาะที่ขายแล้วนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเก่านะครับ แต่เขาเอาเพิ่งเอามาขายเนาะก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็มารอลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีอะไรเปิดตัวบ้างนะครับ นอกเหนือจาก Honor เจ็ดสิบ ห้าจี Honor Pad แปด Honor X หก นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้สวัสดีครับ